หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ถ่ายเกี่ยวกับมะม่วงที่ มะม่วงตลับ ตลับนาคนะครับที่ ร่วงหล่นนะครับ ก็วันนี้เมื่อวานนะครับ ลมแรง มะม่วงหล่นเยอะ แล้วหล่นเนี่ยมันก็ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มันก็จะเน่านะครับ ผมก็เลย จะเก็บไปให้ลิงนะครับที่วัดเขาเจดีย์ครับ ซึ่งลิงมีเยอะมาก และช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ลิงไม่มีอะไรกิน ผมก็เลยจะเก็บมะม่วงหล่น เอาไปให้ลิงกันครับ ดีกว่าปล่อยให้มันเน่า อยู่ใต้ต้นนะครับนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปเก็บเลยครับ นี่ดูครับ ถึงมันจะแตกแต่ก็ยังกินได้อยู่นะครับเราจะเอาไปให้ลิงกินครับดีกว่าปล่อยให้มันเน่าครับและช่วงนี้ลิงไม่ไม่ค่อยมีอะไรกินด้วยครับ
อันนี้เป็นรอยกระรอกแทะนะครับ ลิงก็ยังพอกินได้อยู่ ยังมีส่วนที่ดีอยู่ เห็นไหมครับ หล่นลงมาแตก แต่ลิงก็ยังกินได้อยู่นะครับเพราะข้างในเนี่ยไม่ได้เน่าอะไรนะครับเราจะเลือกลูกสวยๆไปนะครับลูกที่ยังพอกินได้ครับ นี่เห็นไหมลูกนี้สวยเลย ครับเพิ่งจะหล่นเมื่อวานเลย ลูกใหญ่มาก นี่เป็นรอยกระรอกกินไปนะครับแต่อีกด้านนึงก็ยังดีอยู่นะครับ ใส่ไป นี่นะครับ ยังดีอยู่เลย นี่เพิ่งหล่นใหม่ๆเลยลูกนี้ นี่ตลับหน้านะครับ ลูกเน่าเราก็จะไม่เอาไปครับ นี่ พอได้ นี่นะครับ เราก็จะได้หนึ่งกระป๋องใหญ่เลยครับ หนึ่งกระป๋องใหญ่
เขาบาสน่ะ
นี่นะครับวัดเขาเจดีย์ วัดเขาเจดีย์ ครับ
วัดเขาแม่
เลย
พ่อวัดเขาแม่
อันนี้เป็นทางเข้า
เขาเจดีย์เอ๊ะ
นี่วัดเขาเจดีย์ครับ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
อืม
ธัมโมเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
นี่ครับ เป็นวัด ที่ มีหมา และลิงเป็นจำนวนมาก พอมีมากแล้วเนี่ยก็ทำให้วัดทรุดโทรมนะครับ
วัดมีศพไหม
ใครมีจิตศรัทธาก็ เอาอาหารเอาอะไรมา ให้น้องหมากับน้องลิงได้นะครับนี่นี่นี่ดูเห็นไหมครับ เขาจะมาต้อนรับเรา
พ่อเททำไมหมามันเล็กจัง
นี่เป็นบริเวณวัดนะครับ
ทำไมหมามันตัวเล็กอ่ะ
นี่ครับผมจะให้ดูอะไรบางอย่าง
มันคืออะไรอ่ะ
นี่ครับ อันนี้เป็นสภาพ เป็นโบสถ์ ที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับไม่ได้รับการบูรณะ
สวัสดีครับหมา
มีพระ จำพรรษาอยู่น่าจะประมาณ
พ่อประมาณห้า
สองรูปครับ
ปี
<coughs> นี่น้องหมาเต็มเลย
มาทำไมมันเต็มเดี๋ยวชนนะ
ก็เป็นหมาจรจัดน่ะ ที่เขาเอามาปล่อยบ้างอะไรมันมาอยู่เองบ้างเนี่ยครับ ใครมีจิตศรัทธาก็เอามา เอาอาหาร มาให้ได้นะครับที่วัดเขาเจดีย์ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ
อำเภอตาละคร
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเขานะครับที่ ลิงอาศัยอยู่ <coughs> อยู่น้องหมา น้องหมากับน้องลิงจะไม่ค่อยถูกกันนะครับ
พ่อเจทำไมมันเป็นน้องน้องอ่ะพ่อไหนแม่มัน
ใครผ่านไปผ่านมาก็เอา อาหารเอาอะไรมา ให้ได้นะครับ
พ่อจะเสร็จตรงนี้ สวัสดีครับพระ ธรรมโมเวนะเหรอพระเจ้าเป็นนี่เพิ่ง
เป็นวัดที่ ค่อนข้างจะทรุดโทรมนะครับเพราะว่ามีลิงมีหมาเยอะ คนก็ไม่ค่อยมาทำบุญกัน
พระเราจะไปไหนกันน่ะ
นี่ครับอันนี้เป็นที่ ให้อาหารลิงเดี๋ยวเราจะเอา
อะไรอ่ะพระ พระอะไรปีนอยู่นะอะไร
ลิงนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา มะม่วงที่เก็บหล่นๆจากต้นเนี่ยเอามาให้น้องลิงกันนะครับเนี่ยช่วงนี้หน้าแล้งครับไม่ค่อยมีอะไรกิน เราก็จะนี่ เอาอะเอามะม่วงสุกมาให้ลิงกินกัน
เขาอยากจะเอาไปให้
อันนี้ครับ มะม่วงที่เราเก็บ ที่หล่นๆนะครับมะม่วงตลับนาคที่หล่นๆ
เอาให้หน่อย เอาให้หน่อย
ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะเน่านะครับ และตอนนี้ลิง หน้าหน้านี้เป็นหน้าแล้งครับลิงก็จะหิวมากเอาให้ลิงกันดีกว่า อ่ะ
เอาให้หน่อย
ดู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 
โอ้ยลองเอา
เอียงมานู่นเอียงมานู่น มะม่วงสลับหน้าครับยังยังยังดีอยู่เลยครับ
เอาให้หน่อยให้ตาหน่อยเอาให้ตาหน่อย
อ่ะ อยู่ไหน
เอาเอานะให้อีกอยากจะลง
อ่านี่
อยากจะลงไปอ่ะ
นี่โยนให้ตรงนู้นโยนให้ตรงนู้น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 หลังหลังหลังโยนโยนโยนอ่ะโยน
คนเข้าไปทำไมอ่ะ
เอ้าเฮ้ยลูกอีกแล้วลูกอีกแล้ว
แล้วลูกทำไมวิ่งมาล่ะ เอาให้หน่อยมะม่วงเอาให้มะม่วงหน่อยอยากจะเอามะม่วงอ่ะ
โยนวิ่งไกล
อยากจะลงมาสุดตรงนี้เลย อยากจะเอาอ่ะเอามันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
หมดยางทางนู้นนะมันมีอีกตัวไหม
ขอขอหน่อยพ่อขอหน่อย
อ่ะ
กำลังลงมาแล้ว
เอาเปล่า นี่นี่เอานี่นี่อันนั้นมันเปื้อน เออโยนไป
ถ้าเราอีกอันน่ะ
หมดแล้ว
อยากเอาอีก
หมดแล้วครับ โอเคนะครับนี่น้องลิงก็ได้กิน
ทำไมหมด
มะม่วงสุกกัน ดีกว่าปล่อยให้มันเน่าครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะให้กันได้นะครับนี่ดูหมามาแล้วตามมาได้ตามมานี่เลย
พ่อ อุ้มลง